คุณรู้ไหม สิ่งที่ทำให้คุณไม่มั่งคั่ง ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีพลัง แต่เพราะคุณลืมไปแล้วว่าคุณมีพลังนั้นอยู่ในตัว เงินไม่เคยหนีจากคุณ มันแค่รอวันที่คุณจำได้อีกครั้งว่าคุณคือคนที่เสกมันได้ เสียงที่คุณกำลังจะได้ยินต่อจากนี้ ไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือรหัสพลังงาน ที่จะปลุกความมั่งคั่งในตัวคุณให้ตื่นขึ้น ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CoachWanchai พอดแคสต์ พื้นที่ที่ไม่ได้สอนให้คุณแค่คิดบวก แต่จะพาคุณกลายเป็นพลังบวกด้วยตัวเอง ทุกคำพูดในที่แห่งนี้ถูกออกแบบมาเพื่อสะกดจิตใจคุณให้กลับมาจำได้ว่า คุณคือผู้สร้าง คุณคือพลัง และคุณคือคนเดียวที่เสกชีวิตของตัวเองได้ ตอนที่ 1 พลังแห่งการเสกเงิน ปลุกคลื่นความมั่งคั่งในตัวคุณ คุณรู้ไหมว่า เงินไม่เคยหนีจากคุณเลย มันแค่รอให้คุณสั่นในคลื่นเดียวกันกับมันเท่านั้นเอง ทุกสิ่งในจักรวาลคือพลังงาน และพลังงานทุกอย่างมีความถี่ของมันเอง ความถี่ของความมั่งคั่ง คือคลื่นของความรู้สึกว่า ฉันมีอยู่แล้ว วันนี้ผมจะพาคุณเข้าสู่เทคนิควิเศษ ที่จะทำให้คุณเสกเงินได้จริง ไม่ว่าคุณต้องการ 1 บาท 10,000 100,000 หรือ 1 ล้าน มันไม่เกี่ยวกับจำนวน แต่มันเกี่ยวกับคลื่นที่คุณถืออยู่ตอนนี้ ลองหลับตาแล้วฟังเสียงของผมในใจคุณตอนนี้ เสียงที่บอกว่า ฉันคู่ควรกับเงิน เสียงที่บอกว่า ฉันมีสิทธิ์ที่จะมั่งคั่ง เสียงที่บอกว่า ฉันรักพลังของเงิน และเงินก็รักฉัน เงินไม่ใช่แค่กระดาษ มันคือพลังชีวิตที่หมุนเวียนอยู่รอบตัวคุณทุกวินาที และตอนนี้มันกำลังเริ่มหันหน้ากลับมาหาคุณ ฟังให้ดีนะ เงินจะไม่มาหาคนที่รอ แต่มันจะมาหาคนที่เปิดรับ ถ้าคุณเคยเหนื่อย เคยรู้สึกว่าทำไมชีวิตถึงยังติดขัด ผมอยากให้คุณรู้ว่า ความเหนื่อยนั้นไม่ได้เกิดจากโลกภายนอก แต่มันเกิดจากคลื่นภายในคุณเอง ที่ยังไม่ตรงกับความมั่งคั่ง เมื่อคุณเปลี่ยนคลื่น โลกทั้งใบจะเปลี่ยน อย่าเพียงแค่ฟัง จงรู้สึกตาม เพราะการรู้สึกคือการส่งคำสั่งที่แท้จริงให้จักรวาล พูดกับตัวเองในใจตอนนี้ ฉันคู่ควรกับเงิน ฉันเปิดรับพลังแห่งความมั่งคั่ง ฉันกำลังอยู่ในคลื่นเดียวกันกับเงิน คุณไม่จำเป็นต้องหลับตาก็ได้ จะฟังตอนขับรถ ตอนทำงาน ตอนโกนหนวด หรือแม้แต่ก่อนหลับ เพราะเสียงนี้จะเริ่มปรับคลื่นในตัวคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว และเมื่อคลื่นคุณเปลี่ยน เงินจะเริ่มเข้ามาอย่างง่ายดาย เหมือนสายน้ำที่ไหลลงจากภูเขา ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องแย่ง แค่ปล่อยให้พลังงานของคุณตรงกับพลังของเงิน บางคนคิดว่า การได้1 ล้านต้องยากกว่าการได้100แต่ในสายตาของจักรวาล มันง่ายเท่ากัน เพราะจักรวาลไม่เข้าใจคำว่า ยากหรือง่าย มันเข้าใจแค่พลังที่คุณส่งออกไป ถ้าคุณส่งคลื่นแห่งความมั่งคั่งออกไป จักรวาลจะสะท้อนกลับมาด้วยความมั่งคั่ง และถ้าคุณส่งคลื่นแห่งการขาด จักรวาลก็จะสะท้อนกลับมาด้วยความขาด คุณเห็นไหม เกมนี้ไม่ใช่เกมของโชค แต่มันคือเกมของพลังงาน สิ่งที่คุณต้องทำมีเพียงอย่างเดียว คือปรับตัวคุณให้ตรงคลื่นกับสิ่งที่คุณต้องการ พูดกับตัวเองว่า ฉันพร้อมแล้วที่จะรับเงิน ฉันคู่ควรกับเงิน ฉันรักพลังของเงิน และเงินก็รักฉัน ทุกคำพูดของคุณคือคาถา และทุกความรู้สึกของคุณคือพลังงานที่กำลังเสกชีวิตคุณใหม่ จำไว้นะ เงินไม่ต้องใช้แรงไล่ตาม แต่คุณต้องกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงมันเข้ามา ตอนต่อไป ผมจะพาคุณเข้าสู่ จิตของผู้สร้างเงิน ที่ไม่ใช่แค่คิดบวก แต่คือโหมดแห่งการเป็น ที่เงินไม่มีทางหนีคุณได้อีก
ตอนที่ 2 จิตของผู้สร้างเงิน เมื่อเงินเริ่มวิ่งเข้าหาคุณเอง คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางครั้งยิ่งคุณพยายามหาเงินเท่าไหร่ เงินก็เหมือนหนีคุณไปไกลขึ้นเรื่อยๆ เพราะในความจริงแล้ว เงินไม่ได้ตอบสนองต่อความพยายาม แต่มันตอบสนองต่อพลังจิตของคุณ เงินคือสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่ง มันฟังความรู้สึกของคุณ มันอ่านพลังของคุณ และมันรู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับมัน ถ้าคุณมองเงินด้วยความกลัว เงินจะถอยห่าง ถ้าคุณมองเงินด้วยความต้องการ เงินจะซ่อนตัว แต่ถ้าคุณมองเงินด้วยความรัก ความมั่นใจ และความรู้สึกว่าเราคือเพื่อนกัน เงินจะเริ่มเดินเข้ามาหาคุณเอง นี่แหละคือจิตของผู้สร้างเงิน ผู้ที่ไม่ไล่ตามเงิน แต่กลายเป็นแรงดึงดูดเงิน ผมอยากให้คุณลองพูดในใจตอนนี้ ฉันไม่ต้องวิ่งหาเงิน เพราะเงินกำลังวิ่งหาฉัน ฟังคำนี้ช้าๆ แล้วปล่อยให้มันไหลเข้าสู่จิตของคุณ ทุกคำที่คุณพูดคือคำสั่งให้จักรวาลขยับ และทุกครั้งที่คุณพูดด้วยความเชื่อ ความจริงใหม่จะเริ่มปรากฏ จิตของผู้สร้างเงินไม่ได้อยู่ในโหมดขาด แต่เขาอยู่ในโหมดเต็ม ไม่ใช่เพราะเขามีมากกว่า แต่เพราะเขารู้สึกมีอยู่แล้ว สิ่งที่คุณต้องเข้าใจคือ การดึงดูดเงินไม่ได้เริ่มจากการลงมือทำแต่มันเริ่มจากภาวะภายในก่อนเสมอ เมื่อคุณรู้สึกมั่นใจ รู้สึกมีค่า รู้สึกคู่ควร คุณจะเริ่มส่งคลื่นที่เปิดประตูให้เงินเข้ามา ลองนึกภาพว่า คุณคือแม่เหล็กสีทองขนาดใหญ่ อยู่กลางสนามพลังของจักรวาล รอบตัวคุณเต็มไปด้วยพลังงานแห่งเงิน มันอยู่ทุกที่ ในอากาศ ในผู้คน ในโอกาสที่ยังมองไม่เห็น และเมื่อคุณเริ่มรู้สึกคู่ควร แม่เหล็กนี้จะเริ่มสั่นสะเทือน คลื่นพลังนั้นจะขยายออกไปเรื่อยๆ จนเงินเริ่มเคลื่อนเข้ามาหาคุณจากทุกทิศทุกทาง เงินจะไม่เข้ามาในชีวิตของคนที่สงสัย แต่มันจะเข้ามาในชีวิตของคนที่รู้แล้วว่ามันมาแน่ นี่คือความแตกต่างระหว่าง ผู้ขอกับผู้สร้าง ผู้ขอพูดว่า ขอให้ฉันมีเงิน ผู้สร้างพูดว่า ฉันมีเงินแล้ว พลังของสองประโยคนี้ต่างกันโดยสิ้นเชิง ประโยคแรกส่งคลื่นของการขาด ประโยคที่สองส่งคลื่นของการมี และจักรวาล มันไม่ฟังคำพูดของคุณนะ แต่มันฟังคลื่นที่คุณส่งออกไป ดังนั้นต่อจากนี้ไป อย่าพูดว่า ฉันอยากมีเงินอีกเลย แต่พูดว่า ฉันกำลังอยู่ในความมั่งคั่ง ไม่ว่าคุณจะมีเงินเท่าไหร่ตอนนี้ จงรู้สึกเหมือนว่ามันไหลมาแล้ว และคุณแค่กำลังอนุญาตให้มันปรากฏในรูปแบบทางกายภาพเท่านั้น ถ้าคุณเชื่อในสิ่งนี้จริง ๆ คุณจะเริ่มเห็นสัญญาณ บางครั้งมันอาจมาในรูปของโอกาส บางครั้งมาในรูปของคนที่ยื่นมือเข้าช่วย หรือบางครั้งมาในรูปของความคิดหนึ่งแวบที่เปลี่ยนทั้งชีวิตคุณ นั่นแหละคือเงินที่เริ่มวิ่งมาหาคุณเอง อย่าดูเบาสัญญาณเล็กๆ เหล่านั้น เพราะพลังงานทุกหยดคือส่วนหนึ่งของแม่น้ำแห่งความมั่งคั่ง ผมอยากให้คุณลองฝึกสิ่งนี้ทุกวัน ทุกเช้าก่อนลืมตา พูดในใจว่า วันนี้เงินไหลเข้ามาอย่างง่ายดาย ทุกคืนก่อนหลับ พูดว่า ฉันขอบคุณสำหรับความมั่งคั่งที่หลั่งไหลมาหาฉัน พูดซ้ำๆเหมือนคนที่รู้ว่ามันเป็นความจริงอยู่แล้ว ไม่ใช่เพื่อปลอบใจตัวเอง แต่เพื่อตั้งคลื่นชีวิตของคุณใหม่ เพราะสุดท้ายแล้วเงินไม่ได้มาจากที่ทำงาน เงินไม่ได้มาจากลูกค้า เงินไม่ได้มาจากโชค เงินมาจากสนามพลังในตัวคุณ เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะหยุดกังวล คุณจะหยุดกลัว คุณจะเริ่มยิ้ม เพราะคุณรู้แล้วว่าพลังทั้งหมดอยู่ในตัวคุณ ในตอนต่อไป ผมจะพาคุณเข้าสู่รหัสพลังงานของการรับเงิน ว่าทำไมบางคนได้เงินแล้วรักษาไว้ไม่ได้ และจะทำอย่างไรให้พลังแห่งความมั่งคั่ง ไหลมาไม่หยุดตลอดชีวิต
ตอนที่ 3 กลายเป็นแหล่งพลังของเงิน เมื่อความมั่งคั่งไหลออกจากคุณเอง ถ้าคุณสังเกตดีๆ คนที่มั่งคั่งจริงๆ มักไม่ได้พูดว่า ฉันต้องหาเงิน แต่เขาพูดว่า ฉันสร้างคุณค่า เพราะเขาเข้าใจความลับข้อหนึ่งของจักรวาล เงินไม่ได้มาหาคนที่วิ่งหาเงิน แต่มันมาหาคนที่กลายเป็นแหล่งพลังของมัน พลังของเงินไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องไขว่คว้า แต่คือสิ่งที่คุณต้องเป็น ลองคิดภาพตามนะ มีแม่น้ำแห่งพลังความมั่งคั่งไหลอยู่ในจักรวาล คนส่วนใหญ่พยายามตักน้ำจากแม่น้ำนั้นใส่ถัง แต่ผู้มั่งคั่งที่แท้จริง เขากลายเป็นแม่น้ำนั้นเอง และเมื่อคุณเป็นแม่น้ำ คุณไม่ต้องขอ คุณไม่ต้องรอ คุณแค่ไหลออก นี่คือจุดที่เกมเปลี่ยนจากผู้ตามหาเงิน กลายเป็นแหล่งพลังของเงิน คุณเริ่มจากการเปลี่ยนความคิดจาก ฉันต้องได้ เป็น ฉันมีสิ่งจะให้ เพราะเมื่อคุณเริ่มให้ คุณกำลังส่งคลื่นของความอุดมสมบูรณ์ออกไป และคลื่นนี้แหละ คือรหัสเดียวกับพลังของเงิน คุณจะสังเกตเห็นว่า ยิ่งคุณให้มากเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นการให้คุณค่า การให้ความรู้ การให้ความสุข เงินก็จะยิ่งไหลกลับมาหาคุณมากเท่านั้น เพราะจักรวาลไม่เข้าใจคำว่าขาด มันเข้าใจแค่การไหล ถ้าคุณอยากให้เงินเข้ามา คุณต้องเริ่มไหลออกก่อน แต่หลายคนติดอยู่ในพลังของความกลัว กลัวจะหมด กลัวจะไม่พอ กลัวจะเสีย และนั่นคือสิ่งที่ปิดประตูพลังทั้งหมด จำไว้นะ เมื่อคุณกลัว คุณจะเกรง เมื่อคุณเกรง คุณหยุดไหล และเมื่อคุณหยุดไหล คุณหยุดรับ คุณต้องผ่อนคลาย ปล่อยให้พลังแห่งเงินไหลเข้ามา และไหลออกจากคุณอย่างอิสระ คุณไม่ต้องจับมันไว้ แค่เปิดรับและส่งต่ออย่างเป็นธรรมชาติ พูดกับตัวเองตอนนี้ ฉันคือต้นน้ำแห่งความมั่งคั่ง เงินไหลเข้ามาหาฉัน และไหลออกจากฉันอย่างสมบูรณ์ ทุกครั้งที่ฉันให้ ฉันยิ่งมีมากขึ้น นี่ไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือรหัสของพลังงานใหม่ในตัวคุณ ลองสังเกตดู ตอนที่คุณทำสิ่งใดด้วยใจเปิดกว้าง คุณจะรู้สึกเบา และเมื่อคุณรู้สึกเบา พลังงานของคุณจะพุ่งสูงขึ้น นี่แหละคือจุดที่คุณเริ่มสั่งสรรค์ในคลื่นของความมั่งคั่งแท้จริง เงินชอบพลังที่ไหล เงินรักความเคลื่อนไหว มันไม่ชอบความตึงเครียดหรือความกลัว เพราะเงินคือลูกของพลังชีวิต และพลังชีวิตจะไหลเฉพาะในเส้นทางที่อิสระ ตอนนี้คุณอาจจะเริ่มเข้าใจแล้วว่า ความมั่งคั่งไม่ได้เริ่มจากบัญชีธนาคาร แต่มันเริ่มจากภายในใจของคุณ จงขอบคุณทุกครั้งที่คุณได้ใช้เงิน พูดในใจว่า ขอบคุณที่หมุนเวียนกลับมาในรูปที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เพราะการใช้เงินด้วยความสุข คือการเสกคลื่นใหม่ให้มันกลับมาหาคุณอย่างทวีคูณ เงินคือเพื่อน มันคือพลังงานที่อยากร่วมมือกับคุณ มันไม่ต้องการให้คุณควบคุม แต่มันต้องการให้คุณเชื่อมต่อกับมัน เมื่อคุณอยู่ในภาวะนี้ คุณจะรู้สึกว่าความมั่งคั่งเริ่มไหลมาจากข้างใน คุณจะเริ่มคิดไอเดียที่สร้างรายได้ คุณจะเจอโอกาสที่เหมาะพอดี คุณจะเจอคนที่ช่วยต่อยอดเส้นทางของคุณ สิ่งเหล่านี้คือการตอบกลับของจักรวาล เพราะตอนนี้คุณไม่ได้อยู่ในพลังของการขาดอีกต่อไป คุณอยู่ในพลังของผู้สร้าง และในตอนต่อไป ผมจะพาคุณเข้าสู่ขั้นที่ลึกกว่า วิธีปลดล็อกความกลัวเรื่องเงินที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก เพราะต่อให้คุณเข้าใจพลังงานทั้งหมดนี้ แต่ถ้าความกลัวในใจยังไม่ถูกปล่อย พลังของเงินก็ยังไม่สามารถไหลเข้ามาได้เต็มที่ ตอนที่ 4 จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะเปลี่ยนจากการเสกเงิน ไปสู่การปลดปล่อยพลังภายในที่ขวางเงินมาหาคุณ
ตอนที่ 4 ปลดล็อกความกลัวเรื่องเงิน เมื่อจิตใต้สำนึกเริ่มยอมรับความมั่งคั่ง คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางครั้งเราตั้งใจดึงดูดเงิน พูดคำยืนยันทุกวันทำทุกขั้นตอนถูกต้อง แต่เงินก็ยังไม่เข้ามาสักที ไม่ใช่ว่าคุณทำผิด แต่เพราะจิตใต้สำนึกของคุณยังไม่อนุญาต ฟังดีๆนะ ในโลกภายนอกคุณอาจพูดว่า ฉันอยากรวย แต่ในโลกภายใน จิตใต้สำนึกของคุณอาจกำลังพูดว่า ฉันกลัวเงิน ฉันไม่คู่ควรกับมัน ฉันไม่อยากล้มเหลวอีก และเมื่อสองเสียงนี้ขัดกัน จักรวาลจะสับสนว่า คุณต้องการอะไรแน่ จิตใต้สำนึกไม่ฟังคำพูด มันฟังความรู้สึกที่แท้จริง ดังนั้น ถ้าคุณพูดว่า ฉันอยากได้เงิน แต่ในใจรู้สึกกลัวหรือสงสัย นั่นคือคลื่นของการปฏิเสธ มันจะกลายเป็นกำแพงพลังงานบางๆ ที่กันไม่ให้เงินไหลเข้ามา อย่าโทษตัวเอง เพราะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคน ตั้งแต่เด็ก เราเติบโตมากับความเชื่อที่ฝังลึก ว่าเงินคือสิ่งที่ต้องแลกด้วยความเหนื่อย ว่าคนรวยคือคนเห็นแก่ตัว ว่าความมั่งคั่งคือสิ่งที่ยากที่จะได้มา
ความเชื่อเหล่านี้เหมือนรากไม้ใต้ดิน แม้เราจะตัดต้นไม้ทิ้งไปแล้ว แต่ถ้ารากยังอยู่ มันก็จะงอกกลับขึ้นมาใหม่เสมอ ดังนั้น ขั้นตอนแรกของการปลดล็อกความกลัวเรื่องเงิน ไม่ใช่การฝืนคิดบวก แต่คือการยอมรับความจริง ยอมรับก่อนว่าในใจคุณอาจยังกลัว อาจยังมีบาดแผลจากอดีต อาจยังมีความรู้สึกว่าไม่คู่ควร การยอมรับไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา หลับตา แล้วหายใจลึกๆ รู้สึกถึงพื้นที่กลางอกของคุณ แล้วพูดในใจว่า ฉัน ยอมรับความกลัวเรื่องเงินของฉัน ฉัน ให้อภัยตัวเองที่เคยเชื่อว่า ฉันไม่มีค่า ฉันปล่อยความกลัวทั้งหมด ให้หลุดออกไป ทำแบบนี้ทุกวัน คุณจะเริ่มรู้สึกเบาขึ้น เหมือนมีบางอย่างหลุดออกจากอก เพราะความกลัวไม่สามารถอยู่ร่วมกับความรักได้ในพื้นที่เดียวกัน และเมื่อคุณเริ่มรักเงินอย่างแท้จริง ไม่ใช่รักเพราะอยากได้ แต่รักเพราะเข้าใจว่ามันคือพลังชีวิต พลังนั้นจะกลับมาหาคุณ เงินไม่ชอบพลังของความกลัว แต่มันรักพลังของความสบายใจ คุณสังเกตไหม เวลาคุณอยู่ในช่วงที่ใจสบาย เงินมักจะเข้ามาเองแบบไม่ตั้งใจ แต่เวลาคุณเครียด คิดมาก หรือรู้สึกขาด แม้คุณจะพยายามแค่ไหน เงินก็จะหนีหาย นั่นเพราะความสบายคือคลื่นเดียวกับความมั่งคั่ง ดังนั้น การปลดล็อกความกลัวเรื่องเงิน คือการกลับมาอยู่ในภาวะผ่อนคลาย ในภาวะที่คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว คุณแค่เป็น คุณไม่ต้องวิ่งหาเงิน คุณไม่ต้องบังคับเงินให้เข้ามาเอง คุณเพียงแค่เปิดพื้นที่ในใจให้มันไหลเข้ามาเอง พูดในใจตอนนี้ ฉันปล่อยความกลัวเรื่องเงินทั้งหมด ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่ง ฉันคู่ควรกับเงินมากกว่าที่ฉันเคยคิด ทุกครั้งที่คุณพูดคำนี้ พลังงานเก่าจะเริ่มสลาย และพลังใหม่จะเริ่มเข้ามาแทนที่ ในทางพลังงานไม่มีคำว่าสูญหาย มีแต่การเปลี่ยนรูปเท่านั้น เมื่อคุณปล่อยความกลัวออกไป พลังที่ว่างอยู่ในใจคุณ จะถูกแทนที่ด้วยพลังแห่งการยอมรับ และตรงนั้นเอง คือจุดเริ่มต้นของการเสกความมั่งคั่ง ให้ปรากฏจริง ตอนที่ 5 จะเป็นตอนสุดท้ายของบทนี้ ผมจะพาคุณเข้าสู่พลังแห่งความมั่นใจ และการขอบคุณ ซึ่งเป็นคลื่นที่สูงที่สุดในการดึงดูดเงิน เราจะรวมทุกสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ จากการเสก คลื่น การปลดล็อก และเปลี่ยนพลังภายใน ให้เป็นสนามพลังเดียว ที่เงินไม่สามารถปฏิเสธคุณได้อีก
ตอนที่ 5 พลังแห่งความมั่นใจ และการขอบคุณ คลื่นสูงสุดของผู้เสกเงิน
คุณรู้ไหมว่า พลังที่ดึงดูดเงินได้แรงที่สุดในจักรวาล ไม่ใช่คำว่า ฉันอยากมี แต่คือความรู้สึกว่าฉันมีอยู่แล้ว และหัวใจของภาวะนั้นมีเพียงสองคำ คือ ความมั่นใจและการขอบคุณ ลองสังเกตสิครับ เวลาเราขอบคุณจริง ๆ จากหัวใจ เราจะไม่รู้สึกขาดเลย ในวินาทีนั้น เราเต็ม เรามี และจักรวาลก็จะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาอย่างเที่ยงตรง นี่คือความลับของผู้เสกเงินระดับสูง พวกเขาไม่พยายามดึงดูดเงิน พวกเขาใช้ความรู้สึกของการมีอยู่แล้ว เป็นแม่เหล็กที่ดูดเงินเข้ามาโดยไม่ต้องวิ่งตาม ผมอยากให้คุณลองทำแบบนี้ตอนเช้า ก่อนลืมตาให้พูดเบาๆในใจว่า ขอบคุณสำหรับความมั่งคั่งที่หลั่งไหลมาหาฉัน พูดเหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว ไม่ใช่เพื่อหลอกตัวเอง แต่เพื่อส่งสัญญาณคลื่นออกไปว่า คุณพร้อมแล้วที่จะรับ ความมั่นใจในพลังของตัวเองไม่ใช่ความโอดี แต่มันคือความเชื่อในกฎของจักรวาลว่า เมื่อคุณเป็นคลื่นหนึ่ง คุณจะดึงดูดคลื่นนั้นกลับมาเสมอ เงินคือกระจกสะท้อนภายใน ถ้าคุณเห็นว่าตัวเองเล็ก เงินจะสะท้อนความเล็กนั้นกลับมา แต่ถ้าคุณรู้ว่าคุณคู่ควร เงินจะสะท้อนความคู่ควรนั้นกลับมาเช่นกัน พูดกับตัวเองตอนนี้ ว่า ฉันคู่ควรกับเงินมากกว่าที่เคยคิด ฉันมั่นใจในพลังของตัวเอง ฉันขอบคุณที่เงินไหลเข้ามาในชีวิตฉันทุกวัน อย่าพูดเพียงคำเหล่านี้ด้วยปาก แต่พูดด้วยหัวใจที่รู้สึกเต็ม เพราะความขอบคุณคือคลื่นที่สูงที่สุดในจักรวาล ทุกครั้งที่คุณพูดคำว่าขอบคุณ คุณกำลังปรับคลื่นของตัวเองให้สอดคล้องกับพลังแห่งความมั่งคั่ง และในคลื่นนั้นไม่มีการขาด มีแต่การขยาย ความมั่นใจเป็นสิ่งที่คุณสร้างได้ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอให้เกิด คุณไม่ต้องมีเงินก่อนถึงจะมั่นใจ คุณต้องมั่นใจก่อน แล้วเงินถึงจะมา เพราะพลังแห่งความมั่นใจคือสนามแม่เหล็กที่ดึงดูดทุกอย่างเข้าหา เมื่อคุณมั่นใจในตัวเอง คุณจะเริ่มเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น คุณจะกล้าทำในสิ่งที่คนอื่นกลัว และคุณจะเริ่มกลายเป็นคนที่เงินไว้ใจ ใช่ครับ เงินไว้ใจคนที่มั่นใจ เพราะเงินไม่ใช่เรื่องของจำนวน มันคือพลังแห่งการไว้ใจ จักรวาลไม่ให้รางวัลกับคนที่สงสัย แต่จะมอบทุกอย่างให้กับคนที่เชื่อโดยไม่ต้องเห็นหลักฐาน
นี่คือสิ่งที่ผมเรียกว่า ศิลปะแห่งความมั่งคั่ง ไม่ใช่แค่เรื่องของการทำแต่คือเรื่องของการเป็น เมื่อคุณเป็นคลื่นแห่งความมั่นใจ พูดคำขอบคุณด้วยพลังของความรู้สึกจริง จักรวาลจะเริ่มตอบสนองในแบบที่คุณไม่คาดคิด เงินจะเริ่มเข้ามาในรูปแบบที่แปลกแต่ถูกต้อง คุณจะได้โอกาสที่ตรงกับคุณ คุณจะได้เจอคนที่นำคุณเข้าสู่เส้นทางใหม่ คุณจะเริ่มเห็นชีวิตขยับขึ้นในทุกด้าน ทั้งหมดนี้ไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากคลื่นพลังที่คุณสร้างจากข้างใน คืนนี้ก่อนนอน ผมอยากให้คุณลองพูดในใจช้าๆ ฉันขอบคุณสำหรับความมั่งคั่งที่หลั่งไหลมาหาฉัน ฉันขอบคุณสำหรับเงินที่อยู่รอบตัวฉัน ฉันขอบคุณที่ฉันเป็นพลังแห่งความมั่งคั่ง พูดด้วยหัวใจ ไม่ต้องฝืน พูดด้วยความรู้สึกเหมือนคุณกำลังหายใจเข้า ให้คำว่าขอบคุณแทรกซึมเข้าไปในทุกเซลล์ในตัวคุณ เพราะเมื่อหัวใจของคุณสั่นในคลื่นนี้ได้ ชีวิตของคุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างถาวร ความมั่งคั่งไม่ได้มาทีละนิด มันจะหลั่งไหลเข้ามาในวันที่คุณ พร้อมจะรู้สึกเต็ม และในวันนั้น คุณจะเข้าใจว่า คุณไม่ต้องเสกเงินอีกต่อไป เพราะคุณคือพลังแห่งเงิน
และนี่คือเสียงจากใจของผม ถ้าคุณรู้สึกถึงพลังนี้ในตอนนี้ อย่าปล่อยให้มันผ่านไปเฉยๆ เริ่มต้นเสกชีวิตของคุณใหม่ ด้วยคำว่าขอบคุณตั้งแต่วันนี้ ถ้าคุณชอบพลังแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม CoachWanchai พอดแคสต์ เพราะทุกตอนคือการปลุกพลังในตัวคุณให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง จำไว้ คุณไม่ต้องรอให้โลกเปลี่ยน แค่คุณเปลี่ยนพลังในตัวเอง โลกทั้งใบจะเปลี่ยนตามคุณทันที